คือพีคก็ได้เห็นข่าวแล้วก็เอาจริงๆตอนได้เห็นข่าวก็ไม่ได้คิดว่าเป็นพีคตอนที่เห็นข่าวไม่ได้คิดว่าเป็นพีคเลยแล้วก็ไม่ได้รู้สึกตกใจอะไรแต่ว่าพอเวลามันผ่านๆไปนานๆนะครับ ทุกคนก็เริ่มมาบอกพีคว่าเฮ้ยเป็นพีคนะตอนนั้นที่แบบรู้ว่าทุกคนคิดว่าเป็นพีคพี่ก็แอบตกใจนิดนึงนะครับเพราะว่า เอ๊ะเป็นเราเหรอที่เราไปอะไรเงี้ยฮะ
ได้ไปอยุธยาไหมคะ
ได้ไปครับแต่ว่าพีคได้ไปกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ไปกับครอบครัว
แต่ว่าได้ไปกับเบลล่าไหมคะ
ซึ่งไม่ได้ไปครับไม่ได้ไปแต่ว่า ก็ไม่ได้รู้สึกตกใจอะไรมากเพราะว่ามันรายละเอียดมันก็ไม่ได้ตรงกับที่เป็นข่าวออกมา
ตอนที่เราเห็นข่าวตก
ตกใจไหมคะคนคิดว่าเป็นคู่เราอะไรอย่างเงี้ยคนคิดว่าเป็นแบบจิ้นกับเบลล่า
ถามว่าตกใจไหมก็ไม่ได้ตกใจอะไรมากแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นเราอยู่แล้วครับตั้งแต่แรก
ตัวพี่เขาเองได้มีการมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องข่าวกับเราไหมครับ
ครับ เรื่องข่าวเราไม่ได้พูดคุยกันเรื่องข่าวเลยครับ ไม่ได้พูดคุยกันเรื่องข่าวเลยแต่ว่าเป็น ที่ว่าที่เราได้พูดคุยกันแล้วได้พูดคุยกันเรื่องเฮฮามากกว่าเรื่องแบบดินฟ้าอากาศเรื่องอะไรต่างๆที่เราได้คุยกันตลอดครับผม
ตั้งแต่ละครจบไป
ครับ
ได้แบบคุยกันมากขึ้นคุยกันเหมือนเดิมหรือว่าได้มีลักษณะแบบสานสัมพันธ์อะไรกันมากกว่าพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
อืม คิดว่าพี่เบลเป็นคนน่ารักครับแล้วก็ ตั้งแต่ละครแล้วก็คือเขามันเป็นละครเรื่องแรกของพีคด้วยเนาะพีคก็รู้สึกว่าพี่เขา support พีคมากแล้วก็มีอะไรแนะนำเขาก็แนะนำพีคตลอดมีอะไรก็คอยบอกคอยช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเนี่ยฮะละครจบมาเขาก็พีคมีอะไรหรือว่าที่ไม่สบายใจหรือว่ามีอะไรที่อยากปรึกษาก็เขาก็รับฟังตลอด
พีคบอกตรงๆไปเลยลูกระหว่างพีคกับพี่เบลล่า
เป็น
เป็น
สถานะอะไรยังไง
สถานะ
เราเป็น มิตรภาพที่ดีที่เรามีให้กันและกันมากกว่า
ในอนาคตล่ะจะมีโอกาสลุ้นไหม
พัฒนาได้ไหม
โอ้ถ้าในอนาคตพี่ว่า ตัวพี่เองไม่ได้คิดยังไม่ได้คิดอะไรเลยนะฮะแต่ถามว่ายังไงพี่เบลเป็นคนน่ารักมากเป็นคนทำงานเก่งแล้วก็ ทั้ง ตัวพีคเองอะฮะอย่างที่พีคได้รู้สึกมา พีคก็ ขอยอมรับว่าพวกเราสนิทกันมากทั้งคู่กับพีคเองแล้วก็แม่ของพี่เบลเองด้วยเหมือนกัน ยังไงในอนาคตตอนนี้พี่ก็ขอโฟกัสงานที่อยู่ตรงหน้าพีคให้เต็มที่ดีกว่าเพราะว่า มันเป็นโปรเจกต์ที่ทุกคนรอคอยกันมากแล้วก็มันเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากแล้วก็อยากจะทำออกมาให้ทุกคนดู
สำหรับตัวพี่เขา
แล้วพีคชอบเขาไหมลูก
อะไรนะครับ
พี่เขาตรงสเปคเราไหมครับใน
ใช่สเปคไหมคะพี่เบลล่าเป็นสเปคไหม
พี่เขาน่ารักครับน่ารักมากครับผม
อายุห่างไม่ติดใช่ไหม
ปัญหา ความห่างระหว่างวัย
คิดว่าสำหรับตัวพี่เองพี่ไม่ได้มองเรื่องนั้นอะไรอยู่แล้วครับผมไม่เคยมองเรื่อง เราก็ไม่เคยมองเรื่องอายุอะไรอยู่แล้วตั้งแต่แรกครับผมเพราะว่า สำหรับเพื่อนร่วมงานด้วยอะไรอย่างนี้ก็คือใครที่เข้ามาในชีวิตพีคไม่ว่าจะสถานะอะไรพี่ว่า มัน ไม่มี barrier ที่เราจะต้อง
ตัวเบลเอง
พี่ไม่ได้จีบพี่เบลใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
ไม่ได้จีบพี่เบลใช่ไหม
เราก็พูดคุยกันปกตินะครับไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษครับผมก็พูดคุยเรื่องเฮฮาปกติเราก็จะถามคุยกันเรื่อง อยากรู้ใช่ไหมครับหมาแมวอะไรอย่างนี้เพราะว่าพี่เป็นคนชอบหมาชอบแมวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
พี่ครับพี่ขอถามอีกเรื่องหนึ่งมันมีคนแบบว่าแอบเห็นว่าเราไปเล่นโยคะที่บ้านพี่เบลล่านี่จริงไหมครับ
ถ้าไปเล่นโยคะที่บ้านพี่เบลพี่เคย ไปมาครั้งหนึ่งครับแต่ว่า ตอนนั้นก็คือเป็นการที่ เหมือนกับที่ พีคกับซ้อมเต้นมาหนักแล้วต้องถ่ายละครแล้วพี่ดัน ซ้อมเต้นไม่ได้มันทำให้ร่างกายมันปวดอะไรเงี้ยครับพี่ก็เลยถามพี่เขาว่าเอ๊ะ เราทำยังไงดีกับอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าพี่ก็ต้องซ้อมด้วยเขาก็เลยบอกถ้างั้นลองยืดลองเล่นโยคะดูอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะพี่ค่ะพอเราเป็นประเด็นกับพี่เบลล่าแบบเนี้ยมันทำให้เราวางตัวลำบากไหมคะเวลาจะไปไหนหรือว่าจะติดต่อกันอะไรเงี้ยค่ะ
การเจอกันหรือการอะไร
ก็ ทำตัวปกตินะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ ถามว่าได้เจอกันไหมก็สำหรับตัวพีคกับพี่เบลก็ได้เจอกันบ้างแต่ว่าหลังจากละครจบไปเราก็ ต้องไปเตรียมตัวละครเรื่องใหม่ที่ผ่านมาพีคก็เพิ่งนี่ฮะอาจจะเห็นพีคดูแบบผอมๆไปเพราะว่าพีคก็อาหารเป็นพิษเพิ่งหายด้วยอะไรเงี้ยฮะแล้วก็สำหรับดวงใจเทวพรหมตอนดุจอัปสรก็ ต้องมีไปเรียนภาษาไทยใหม่ต้องมีไปเวิร์กช็อปอ่านบทอะไรเยอะมากเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ทุกคนเข้าหน้าเข้าตารอกัน
พี่ครับพอคุณแม่ของพี่เอลล่าเขาแบบเอ็นดูเราขนาดเนี้ย
ครับ
หลายๆคนมันก็แบบลุ้นว่าแบบว่าจะมีสิทธิ์ไหมกับการที่เราจะคบกันเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยเพราะหลายๆคนก็เชียร์อยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าแม่เขาเอ็นดูเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็คิดว่า เรื่องในอนาคตที่ขอยังไม่ตอบแล้วกันนะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับ ก็ สำหรับเรื่องในอนาคตพี่ก็ขอยังไม่ตอบเนาะเพราะว่าณตอนนี้มันก็เป็น คิดว่าเป็นมิตรภาพที่เรามิตรภาพดีๆที่เรามีให้กัน มากกว่ายังไงก็ดีใจที่คุณแม่เขาเอ็นดูด้วยแล้วก็ดีใจที่ทั้งแม่หนูทั้งพี่ต้นแล้วก็พี่ๆในกอง
อ่ะพี่มันก็จะมีคนที่เชียร์อยากให้เราจีบพี่เบลล่าจริงๆมันจะมีลุ้นไหมคะ
แฟน
อันนี้ก็ถามว่ามีลุ้นไหมก็แล้วแต่คนดูทุกคนเลยครับผมแต่ว่าส่วนตัวพีคเองก็ เราคุยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วในอนาคตจะอะไรยังไงอันนี้พีคไม่ทราบตอบไม่ได้จริง
แต่ตอนนี้พีคไม่มีใครเลยใช่ไหมครับ
ๆตอนนี้ไม่มีใครครับ
เหงาไหมครับ
พีคซ้อมหนักแล้วก็
อ๋อไม่เหงาเนาะ
มันเวลาว่างก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยไม่ได้ไปไหนมาไหนเลยเพราะว่าเราต้องอยู่กับการซ้อมอยู่กับการอ่านบท ครับผมก็เลย